สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาว Tangkwa travel the world ทุกคนเลย ด้วยเวทมนต์แห่ง Google Earth นะคะ ในวันนี้เราจึงบินลัดฟ้ามาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นั่นคือหอไอเฟลนั่นเอง ซึ่งพิกัดนี้เนี่ยแนะนำมาจากน้องๆทางบ้านด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูบรรยากาศของภาพประกอบก่อนเลย ซึ่งจะมีภาพประกอบอยู่ประมาณ ยี่สิบ ภาพด้วยกัน แล้วก็บรรยากาศวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยงามมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเนี่ยถือว่าเป็นบุญตามากๆเลย เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสเขาด้วยนะคะ นี่ตอนกลางคืนเนี่ย ไม่ใช่กลางคืนสิ เขาเรียกโพเพลอ่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ เรียกได้ว่าสวยทุกมุม อลังการงานสร้าง มาเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจนะคะ แล้วก็มารับฟังข้อมูลกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่สรุปมาคร่าวๆนะคะ ใครสนใจเกี่ยวกับหอไอเฟลเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถไปหาข้อมูลใน Google ได้เลยนะ อ่า ข้อมูลมันจะได้แน่นกว่านี้นะคะ เพราะว่าอันนี้สรุปใจความมาสั้นๆง่ายๆเลย สำหรับหอไอเฟลแห่งนี้นะคะ เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ซึ่งตั้งชื่อตามกุสตาฟ ไอเฟลนะคะ เป็นสถาปนิกและวิศวกรชั้นนำของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ออกแบบหอคอยแห่งนี้นั่นเอง หอไอเฟลเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของงานแสดงสินค้าโลกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ มาเดี๋ยวไปดูมุมอื่นบ้าง ตรงนี้ ก็จะเป็นโซนที่เห็นวิวทิวทัศน์ในยามค่ำคืนค่ะ สวยงามมากๆ เชื่อว่าฝรั่งเศสเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในประเทศที่มีหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะไปนะคะ มาดูตรงนี้สิว่าเป็นด้านบนหรือเปล่า โอ้โห เห็นจากด้านบนสูงเลย นี่คือตัวของหอไอเฟลนะคะ อ่ะ นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์แล้วใช่ไหม ยังแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะ บวกกับความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาศาสตร์ ความสวยงามของศิลปะสถาปัตยกรรม ซึ่งหอคอยสูงและงดงามแห่งนี้เนี่ย ยังเป็นดาวเด่นที่สร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมงานอีกด้วยนะคะ ซึ่งต่อมารู้จักกันในนามหอไอเฟล และกลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงปารีส และในคริสต์ศักราช สองพันหก ค่ะ นักท่องเที่ยวมากมายเลยนะ ได้เข้าเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ ซึ่งส่งผลให้หอไอเฟลเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดต่อปีอีกด้วยนะคะ สำหรับหอไอเฟลเนี่ย ก็จะมีความสูงอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ เมตร หรือ หนึ่งพันหกสิบสาม ฟุต หรือเทียบเท่าความสูงเท่ากับตึก แปดสิบเอ็ด ชั้นนั่นเอง โอเค อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ อย่างที่บอกคร่าวๆเลยนะ สรุปมาสั้นๆมากๆนะคะ จริงๆมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านี้อีกเยอะเลย ก็ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวนะ Street View คือเยอะมาก เยอะจนแบบเลือกไม่ถูกว่าจะลงไปตรงไหนดีนะคะนี่รอบข้างก็บรรยากาศสวยงามค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครพอมีเวลานะคะ โหลด Google Earth มาเลย เพราะว่ามันก็เพลินดีนะกับการที่เราจะเลื่อนๆจิ้มๆนะคะ เผื่อเจออะไรแปลกๆเนี่ย ก็สามารถที่จะนำมาแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ด้วยนะ โอเค นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้ความรู้รอบตัวอีกด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝาก support และสนับสนุนกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะ เช่นเดิมเลย แล้วก็ถ้าอยากอยู่ร่วมกับช่องของเราฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ แล้วมาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะ คลิปนี้ Tangkwa Travel the World เนี่ยไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ